โลกร้อนนี่อยู่ยากมากขึ้นก็อาจจะเป็นสาเหตุว่าทำไมมนุษย์มีความพยายามจะไปศึกษาอวกาศเพื่ออาจจะไปอยู่ในอนาคตนะคะ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาค่ะยานขนส่งดราก้อนของ SpaceX นะคะเพิ่งจะเข้าเทียบท่าที่สถานีอวกาศนานาชาติ มีอาหารมีอุปกรณ์เพื่อการทดลองขนขึ้นไปค่ะ โดยเฉพาะเพื่อภารกิจการอยู่อาศัยในอวกาศของมนุษย์ค่ะ ยานขนส่งดราก้อนของ SpaceX นะคะ บริษัทเอกชนด้านอวกาศของอีลอน มัสก์มหาเศรษฐีชาวอเมริกัน พร้อมกับอาหารเสบียงและอุปกรณ์จำเป็น เดินทางไปถึงสถานีอวกาศนานาชาติหรือว่า ไอ เอส เอส แล้ว เมื่อวันอังคารที่ หก มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ และเข้าเทียบท่าที่จุดจอดซีนิธนะคะ ซึ่งจอดในโมดูลฮาร์โมนีแล้วการเทียบท่าก็เป็นไปอย่างราบรื่น หลังจากนั้นก็ดับเครื่องยนต์แล้วก็เข้าสู่ระบบชาร์จไฟที่สถานีนะคะ ทำให้ณตอนนี้ค่ะ สถานีอวกาศนานาชาติ มียานอวกาศ ห้า ลำจอดอยู่ ก็คือยานขนส่งดราก้อนของ SpaceX มียานขนส่งลูกเรือ Dragon Crew หก ของ SpaceX ยาน Soyuz เอ็ม เอส สองสาม ของรัสเซีย และยาน Progress แปดสิบสาม และ แปดสิบสี่ ของรัสเซียนะคะ ซึ่งณเวลานี้สถานีอวกาศนานาชาติอยู่บนวงโคจรโลกที่ความสูงราวๆ สี่ร้อยสามสิบ กิโลเมตร เหนือประเทศบราซิลค่ะ ซึ่งสิ่งที่ยานขนส่งดราก้อนของ SpaceX นำไปที่สถานีอวกาศนานาชาติ ก็เป็นไปตามแผนของ NASA เพื่อทดลองและทำงานหลายภารกิจนะคะ เริ่มจากภารกิจแรกค่ะ หนึ่งก็คือการศึกษาสภาพของโลก คือการศึกษาเรื่องพายุฝนฟ้าคะนอง ทั้งเรื่องของจุดเริ่มต้น ความถี่ และการปล่อยประจุไฟฟ้า เพื่อวิเคราะห์ผลกระทบต่อชั้นบรรยากาศ การศึกษาและติดตามการละลายของน้ำแข็งในอาร์กติกจากภาวะโลกร้อนด้วยกล้องชนิดพิเศษ และภารกิจศึกษาสภาพของจักรวาลด้วยกล้องพิเศษที่ชื่อว่าไอริสค่ะ สองก็คือภารกิจศึกษาดวงอาทิตย์นะคะ การศึกษาปรากฏการณ์พายุสุริยะ โดยดราก้อนได้ขนเครื่องตรวจจับโปรตอนพลังงานแสงอาทิตย์ขึ้นไปด้วย เพื่อศึกษาความเข้มข้นของโปรตอนกัมมันตภาพรังสี จากปรากฏการณ์พายุสุริยะของดวงอาทิตย์ ที่จะกระทบต่อโลก และกระทบต่อดาวเทียมในวงโคจรโลกค่ะ ส่วนภารกิจที่สามก็คือภารกิจเพื่อการอยู่อาศัยในอวกาศของมนุษย์ในอนาคต เป็นการทดลองปลูกพืชในอวกาศ ตามโครงการ Plant Habitat ศูนย์สาม เพื่อศึกษาว่าพืชที่ปลูกในอวกาศสามารถขยายพันธุ์ได้หรือไม่ โดยใช้เมล็ดพันธุ์ที่ผลิตในอวกาศก่อนหน้านี้นำมาปลูกต้นใหม่นะคะ ภารกิจทดสอบยีนของมนุษย์ที่ชื่อว่าเทโลเมียร์เป็นรหัสพันธุกรรมส่วนปลายเปรียบเสมือนนาฬิกาแห่งชีวิต เพื่อศึกษาว่าในภาวะไร้น้ำหนัก ยีนนี้จะมีความยาวมากขึ้นหรือไม่ ซึ่งก็อาจจะหมายถึงการยืดอายุขัยของมนุษย์ค่ะ โดยนาซาบอกว่านี่เป็นเพียงส่วนน้อยจากหลายร้อยการทดลองที่สถานีอวกาศนานาชาติ ซึ่งทั้งหมดก็ทำเพื่อเตรียมการเดินทางสู่อวกาศของมนุษย์ รวมถึงภารกิจอาร์ทิมิสสำรวจดวงจันทร์ของนาซาและ สเปสเอ็กซ์ และการสำรวจดาวอังคาร รวมถึงการตั้งรกรากที่ดาวดวงใหม่ของมนุษยชาติด้วยค่ะ